ในคลิปนี้เรามีเครื่องกรองน้ำ Philips 2 รุ่นยอดฮิตมาเปรียบเทียบกันแบบจัดเต็ม ระหว่างรุ่น ADD 6910 กับรุ่น AUT 2015 โดยเราจะนำสองรุ่นนี้มาเปรียบเทียบกัน ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพการกรอง ดีไซน์ ความคุ้มค่า และฟังก์ชันการใช้งานแบบครบทุกมุม รับรองว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน และถ้าใครอยากรู้แล้วว่ารุ่นไหนนั้นมีประสิทธิภาพที่เจ๋งกว่ากัน ก็ไปรับชมกันได้เลย มากันที่รุ่นแรกกับตัว ADD 6910 รุ่นนี้มีกำลังไฟฟ้า 2,200 วัตต์ มีถังน้ำที่จุน้ำได้ถึง 4 ลิตร และมีถังแยกสำหรับน้ำกรองอยู่ที่ 1.5 ลิตร มีระบบการกรองแบบ RO ช่วยขจัดสิ่งปนเปื้อนได้สูงสุดถึง 99.99% ซึ่งขจัดสิ่งปนเปื้อนด้วย UV LED จะทำงานอัตโนมัติทุกๆ ชั่วโมง และนอกจากนี้ยังสามารถขจัดแบคทีเรียได้ถึง 99.9% เพื่อหลีกเลี่ยงมลพิษตกค้าง รุ่นนี้สามารถตั้งค่าอุณหภูมิได้ถึง 4 ระดับ โดยมีการตั้งค่าด้วยระดับอุณหภูมิห้อง 45 องศาเซลเซียส 85 องศาเซลเซียส และ 95 องศาเซลเซียส มีระบบ Clean Smart แจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนไส้กรองแบบอัตโนมัติ สามารถเลือกควบคุมปริมาณน้ำได้ 4 ระดับ ก็คือมี 150 มิลลิลิตร 210 มิลลิลิตร 300 มิลลิลิตร 500 มิลลิลิตร หรือจะให้น้ำไหลแบบต่อเนื่องก็ได้ การใช้งานของรุ่นนี้นั้นง่ายมากๆ ไม่ต้องทำการติดตั้งให้ยุ่งยากด้วยช่างมืออาชีพ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อเครื่องนี้มาและนำไปวางไว้ส่วนไหนของบ้านก็ได้ หรือจะวางในที่ทำงานก็ดีเช่นกัน มีระบบล็อกป้องกันเด็กมาเล่น โดยระบบนี้จะทำงานอัตโนมัติ เพื่อป้องกันการทำงานผิดพลาด หรือทำให้เกิดการลวกได้ รุ่นนี้สามารถทำความร้อนได้ทันทีที่กดน้ำ ร้อนไวทันใจ ไม่เปลืองพลังงาน มีหน้าจอสั่งการแบบทัชสกรีน มีแท้งน้ำแบบพิเศษในแนวนอนที่จะทำให้เติมน้ำได้มากขึ้น แถมยังมีถาดรองน้ำที่เป็นแบบแม่เหล็ก ที่สามารถถอดออกมาล้างได้ หมดปัญหากลิ่นอับ หรือถาดรองน้ำขึ้นรา รุ่นนี้ราคาเพียง 13,000 บาท มีรับประกันให้ 2 ปี และมากันที่รุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือรุ่น AUT2015 รุ่นนี้ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกว่า แต่ข้อดีก็คือจะทำให้ประหยัดพื้นที่ รุ่นนี้มีขนาดเล็กกว่า เพราะไม่มีตัวถังมาวางให้เกะกะ รุ่นนี้มีระบบการกรองหลายชั้น ด้วย Aqua Shield RO สามารถขจัดโลหะหนักได้ถึง 99% แบคทีเรีย 99.99% ไวรัส 99.99% และนอกจากนี้ยังสามารถขจัดยาฆ่าแมลง ยาปฏิชีวนะได้อีกด้วย และรุ่นนี้มีระบบพิเศษที่จะช่วยลดความกระด้างของน้ำ เพื่อขจัดตะกรันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเยื่อ RO ของรุ่นนี้เนี่ยผลิตในญี่ปุ่น พร้อมกับการรับรองคุณภาพและประสิทธิภาพ โดยแผ่นกรอง RO เนี่ยใช้งานได้ถึง 2-3 ปี แผ่นกรองแบบ CP นั้นใช้งานได้ 1 ปี มีช่องปล่อยน้ำแบบคู่ ซึ่งจะมี 1 ช่องเนี่ยเป็นน้ำบริสุทธิ์ไว้สำหรับดื่มโดยตรง และอีก 1 ช่องก็จะเป็นน้ำกรองสำหรับการล้างอาหาร ตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยมีการจัดวางในแนวนอน พร้อมการออกแบบแบบ Quick Twist ที่จะช่วยให้เปลี่ยนแผ่นกรองได้อย่างง่ายดาย โดยไม่จำเป็นต้องใช้บริการลูกค้านอกสถานที่เลย มีระบบการตรวจสอบการรั่วไหล และจะทำการปิดจ่ายน้ำอัตโนมัติ เมื่อตรวจพบการรั่วไหลของน้ำ เพื่อป้องกันการเสียหายเพิ่มเติมที่จะเกิดขึ้น มีระบบ Clean Smart ซึ่งมีการตรวจสอบที่ครอบคลุม เตือนอายุการใช้งานไส้กรองอัตโนมัติ โดยไม่ต้องจำเวลาเปลี่ยนไส้กรองด้วยตัวเอง โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเช็คได้ที่ไฟตรงตัวเครื่อง ถ้าตัวเครื่องโชว์ไฟสีเขียว นั้นแสดงว่าไส้กรองของเพื่อนๆนั้นยังสะอาด ยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยน แต่ถ้าไฟกลายเป็นไฟสีแดง นั่นก็คืออายุการใช้งานของไส้กรองของเพื่อนๆเนี่ยครบกำหนดแล้ว โดยเพื่อนๆก็สามารถทำการเปลี่ยนไส้กรองด้วยตัวเองได้เลย รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 11,590 บาท พร้อมการติดตั้งฟรี และมีรับประกันให้อีก 2 ปี เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะเจอเครื่องกรองน้ำที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆกันแล้วแน่เลย และถ้าใครสนใจเครื่องกรองน้ำรุ่นไหน สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ หรือในคอมเมนต์ของเราได้เลย